มันขมเขาเลยเอาเอาไปให้มันเจือจางจากความขม
เนี่ยซี่จนแต่ยม
อ๋อบอก
ยมแบบบ้านนี่อยู่ตัวแต่ไม่
นี่ พูดแต่ลังจรง
จ้ะตัวสันลอไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ไปลวกจิ้มไอจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดก็ได้
เตียงครู
มือใส่เยี่ยงให้ค่ะ
อาตบงกระเยี่ยงตรงชาย
อืม
เออหนูไห
โอ้ในกัดไปไล่โอ้
สอบปรีนี่มาตะนำគ្នានឹង ព្រី នឹងស្ទឹង នោះហើយ
ยน้อยเออไม่ตะเบียดโอ้ยเต้าเนาะ
อืม
ស្រកយាង នេះមក តដើមអូស្រកព្រីនេះមកតដើមគ្នានឹងព្រី នេះស្រក ព្រីប ថៅនោះណាញ៉េ
เนี่ยดูสิ เห็ดทั้งนั้นเลย
อืมนี่หนังแกร่งพดอยู่เตียง
ป้าป้าไปนั่งพักกินน้ำกินท่าก่อนโอ้ยน่ารักจังเลยพาหลานมาเลี้ยงวัวด้วย
บ้านโมปินุ
ไม่มีคนเลี้ยงก็เลยเอามา
ทำมาจี้
เออดีจังแม่พาหลานยายอืม
เลี้ยง เจ้าหมก
ป้าไปนั่งพักก่อนนี่วัวท่านผู้ชม เลี้ยงวัวก็พาอ่า พาหลานมาเลี้ยงวัวด้วยนอนในเปลเลยโอ้สุดยอดเลย รถเรามันโดนร่มนะมันร้อนนะรถเราน่ะ แบ่งกันหาช่วยกันหาพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปต้มน้ำกินกาแฟกันก่อนมะบ้านเราธรรมชาติดีดีท่านผู้ชม เป็นเป็นแผ่นดินสาธารณประโยชน์เขาจะ ให้พี่น้องชาวระแวกนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เป็นเป็นเขตที่ จิตใจดีเนาะ ให้พี่น้องได้อาศัยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตามธรรมชาติโดยที่ไม่ไม่ไม่มี อะไรห่วงห้ามก็ดีดูแลกันไปสุดยอดเป็นพันพันไร่เลย พื้นที่ต้องขอบคุณทาง องค์หลายๆส่วนเนาะที่ให้พี่น้องได้อาศัยพื้นที่แห่งนี้ ใช้สอยกันนะครับไม่ไม่ไม่ได้มายึดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่เป็นที่ส่วนรวมส่วนกลางสุดยอดเลยน่ารักจริงๆ
หมดแล้วแหละเออ
นี่เลย
อืม
โอ้
เอาปิดฝา
กาแฟด้วยอ่ะ
เนี่ยนี่ไงเห็ดจ้าเห็ดนี่ ดูนี่ของยายยวงเต็มตะกร้าหนึ่งหอบเสื้ออีก ดูคุณพี่ดาลิงมาบริการต้มมาม่าอีกดูโอ้
ยายจันนี่หอบอีก ยายจันนี่เยอะหนึ่งเขา
ย เห็ดเยอะมากเลยเห็ดวันนี้สวย
โน่นี่กาแฟนู่
นี่ราชสำหรับสวย
สวยนี่
เพียงกันไปเลย
แม่ปรียังกันเท่านี่คือแบโมปรีบ้านสเปียนจองโมของสระปรีเวเนี่ยบองเวทโอ
ไม่ไม่ก็โยตรานโกนดะฟอง ฮะ โกนร้อยอะมั้น
ยละออลงแม่น
เห็ดเยอะแยะเลยท่านผู้ชมดูสิ
ร้านออยจริงๆได้เนียนเลย
เมื่อยายยวงก็ละออ
จะล้ม
ยวงอายุ
ลงกี่บ้านลง
โอ้ยอยู่กี่ออกี่บา
อันนี้ทมเนี่ย
น้ำ
เอ็งแบ่งใส่คือกี่ได้เคลียร์แต่ยวงโมดาน
เห็น น้ำเย็นไหมคะ
จ้ามัน
ยาบยาบเออปนห้อยอ้อยเคย
ปลาก็ปั้นขนม
นะเวท
ประสาท
เวท
นห้อย
ว่านายจะไงลังกะ แซ่บหลาย
เฮียป๊อปเป็น ไอ้จันก็จะคือเจ้าของแท้
เจ๊เจ๊ โอ้จิตตึกจะยายเพิ่ไปด้วยอ้าวถ้ามันบานโมปลือนี่ห้ามสงสัย
ฮะโอ้จ้ะ
เฮ้ยหับน้ำไม่
ดูสิน่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่จะเข้ามานี่เพราะนัดลุงไว้ไง
แต่แม่ประสาทละอออะไรเงี้ยเนี่ยแม่น
เออ
สวยงามมากเลย
เด้เนาะ
ถ้าโมเป็นเส้นมันเต้นทมเต้
บอกก็ไม่นัดเชื่ออะไรละออเลยเนี่ย
น่ะบอกไงก็ไม่พอไง
มาเจอเหรอ ขอบคุณน้ำเย็น
ใช่
ลุงจะกินกาแฟ
กาแฟละ
ปั๊บก็ได้เออเอา ให้ทีมงานตะติ๊บ
เอานี่
ทีมงานตะติ๊บ
ลุงก็เปิดยังไง
นำโดยยายจัน
อืมหนอ
บานมุกโคตรจัดอย่างสดายอืมเฮ้ยอยู่วะ
อ้าวเอ้ยเลยฮอลกีห้ามโตรถเลยโอ้ยรถยีรถโบกิเลียมตาปพ่อมาด่ารถยม
ตรับใหญ่ๆจ้ะ เพ่นรับยวง
ดูสิ
ยมตามยมแม่งต้องซาเล่งอย่าปั๊บอย่าปลาเด้อ
เห็ดทั้งนั้นเลยโห
ยมตัวรับยายจัน
มาเห็ด
กินกาแฟหน่อย
กาแฟมีเยอะน่ะกินไปเลยในในถุงก็มีกาแฟอยู่เนี่ย
ปลาเห็ดลุงเมียนเอามาม่ามาให้กินด้วย
นี่แน่
เออเดี๋ยวแล้วพิงเดี๋ยวแล้วเอาไปนู่นเลยอย่าไปตรงนู่นเลย
เอากาแฟมาชิมหน่อย
จัดการไปอ่ะหมอปลา
ปลาเห็ดปลาเห็ด
ช่องกาแฟมามาวะ
ไม่ได้ยินว่าละเลอะเมื่อกี้
อันนี้ไงอ่ะเสร็จแล้ว
ช่วยมานี่
บอกกระดาเด้อ
กำลังแวะ
อันนี้
แค่นี้แหละ
โอ้
ก็ก็จะเอามาม่าแบบ
อะไรนะโลตัสไป
เอานี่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 
พัฒนะ เพื่อโอ้ยชีวิตปลอด
อืมที่ถ้าไม่ต้องไปอ่านมันหรอกกินไป อืมจะได้รีบกลับบ้านพวกเราไปหากินต่อ ป้าเออ
กินเสร็จก็กลับบ้านเรา
ใช่ ซีโต้
คนสมบูรณ์นี่นะ
เนี่ยดูสิ ชงไปปลากินไป
เรเรนู
นี่หนู จะเป็นสรบเอ
คนกล้า
เหรอ
อเต้า
อ่าใช้
จะมึงกี่เคยไปเยอะปัญหา
อืมกินมาม่ากันก่อนค่อยกลับบ้านนะผู้ชม
กินโทษเลยเด้ออาดาเบอร์มือเคยนะ
เออกินไปมีหกถุงเองกินครบทุก
เย้
ประซ้อมคะแนนซิโต้แม่น
กำลังบ้าไม่ขมเอาเลยมน
เดี๋ยวจะจะได้ที่ท่านเอาไปกรุบผมพิลจาน
เฮ้ยเฮ้ย อาการเขายังจะดำ
เออ
เปิดแซงแล้วนะ
แซงไปคลั่งไม่ก็เลยเคยคลั่ง
ของลุง
อย่าทิ้งขยะนะคะ
เหตุจ้าเหตุโพดเฮ้ยเคยลูกอย่าเคยแหง
แต่ยังบองบองซีมันชอบเจริญ มมาลิ
อ่านะกินกาแฟหน่อยสักกึบสิ
อืม
โอ้ย
กินไป
นี่นี่นี่
อะไรเอาอะไร
เด้ อันเอาอันช่วงแรกแต่ครึ่งนึงไม่กินเยอะ
เอาคืนไอ้กับตัวเองกับกระมวลนู่นล่ะ
นู่นเอาเจาะมาจ้าน่ะ
เอว
เพราะดัดตอนรุนรถ
โอ้เจ้ามาจ้า
เออ
โอ้
เป็นตาตูแต่ข้างนอกเรายาเนาะ
กินไป เตนา
โอ้ย
เอา
อืมกับตาโตเตสุกโต
บางไงแน่บางในกิเตอร์ในอิโนกิเตอร์ไดโนนสมบูรณ์
น่ะ นอนสมบูรณ์ก็เรื่องนี้นะ
บ้านอะไรจ้ะ บ้านหน่อยประสาทประสาทรีสอง
นี่
รีกุ้มแต่รีไงเนี่ยเฮ้ย
ก็แต่ดังเนี่ยบางดอกถึงซะ
น้ำพ่อน่ะนี่
โอ้น้ำเป็นกะละมัง
ก็ไม่น่าตี
เป็นหม้อน่ะ
นี่นี่
บ้าน
โอ้ยรวนจุด
ในนั้นก็มีด้วยน่ะ
ยมแต่ยายจันกินยายกินทางงั้นแน่นอนจึงห้อยบายวิ่งโหด
สามสี่ห้าหก ใช่ไหม เจ็ด
เออก็ลองสอพลังแรงโม่ของบ่
นี่จันกีตาร์
ผมมาที่เด้อ
ยมบรแล้วนี่เห็นไหม
อืมที่ต้องอธิบายต่อ
เอาเท ลุงถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ส่งให้พวกหนูหน่อยแล้วหนูจะ
อาเจ้าคือไม่เจ้าจองเด้ แซ่บ
เนี่ยบรรยากาศ
โอ้ยอร่อยอร่อย
การพักเบรกการกินกาแฟเนาะ
กินมาม่าจ้า
เออมาม่าด้วย
ครบเคลียร์ให้นี่
เดลนี่บ้านของเป็นเป็นเจียล
เงินบานบาน
เมียนบ้านบ้าน
ไปเกิดช่วงๆบางช่วงก็
บ้านบ้าน
เดี๋ยวน้ำร้อนค่ะใครไม่พอ
เนื้อเลย
รกตัดมาเล่ากี่คือตะไตรเป็นมันโด
<laughs>
เออก็จะไม่ได้กินไงเดี๋ยวเนี่ยมัน
มันกำลังขึ้นน่ะ
นู่นยาย
ยายเคยมาเนี่ยใส่รถ
โรประสาทลำคุยได้เลย ที่โรประสาท
อันนี้ มันจะดม
เป็นไงลุง
อร่อยมากเลย
ทำถูกทำดีเนาะ บอลลุงทำดีเนาะ
นี่ ลุงก็มาจงช่วงอะไรพอดีเลย
เออ ผมนึกว่าพวกหนูเตรียมไว้บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้เตรียมไม่ได้โน่น
เอ้ มึงอะ
บ่แม่น
กำลังเตรียมแค่สองสามดอก
น้ำก็เหนียวไอ้
แต่พอดี
อ๋อ
ตอนที่เข้ามานั้นยังไม่เห็น
ตรงนี้แท้ๆเลยเตรียมเตรียมตัวเอง
บ่
จ้ะ
นู่นไปบุญนู่นเองอย่าพวก กักไว้ไม่ได้เห็ดดอก
อ๋อ
ทุกคนอย่าโพกให้เตรียมตัวถ่าย
ว่าจะเจอกันตรงนี้
เออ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 
บอกไปเจ้านั่งเครียดตัวปเตี้ยเลยอ้อย
เออ อ๋อเจ้
จ้า
ลุงดวงพามา
มันมาเนี่ยมาเจียลปรำเนี่ย
ตอนแรกเตรียม
ต้อยน้ำปอด
โตมาข้างสตึงได้เคลียนะคอตำเต้นมันบรรยายไป
เหรอ
ตอนแรกนั้นลุงไว้แล้วก็เลย
ตัวเจ้าตราบรรยะเจ้าหอยกี่บ้านมา
อ่า
ก็เลยพากันลงมานี่
เจียเลยกินกิตสีบาย
โอ้ยกี่ทายโอ้ยตะเปียงจาตะเปียงจาโตคือ
อ๋อ
เจ้าตาซีกับเพื่อทม
นู่นเนียงละอากิโยโตอ่ะเฮ้ยจะไปนู่นไปแล้วทางสกา
โอ้ นั่นมันเฮากี่โมโรอย่าปอราอยู่จำลุยมวยเนี่ย
โอ้ยเปรยว่ะเจ๊บางมารอยจุ๊บบางปนสตะปีกิโรลังกระดึงกระดึงกระติ้งกี้น้องก็ได้ยปนแล้วแต่มันคม
เอาไปต้มก่อนแล้วก็ให้
งั้นหมดตึงเต้
มันจืดนะลดความขมก็นำมาทำปรุงเป็นเมนูอาหาร
บองอันนี้ไม่เจ๊เต้ทับเนี่ยลูกเจ๊บอง
ได้หลากหลายจะทำไปผัดนำไปแกงนำไปผัดกระเพราหรือนำไปลวกจิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เช่นเดียวกันครับจะได้รสชาติที่
บ้านบ้านลูกเอง
นี่เราโยต้น
กลมกล่อมกันไป
มามา
ไปไหน ไปไปไหนน่ะ
มาตามรถจ้า
แถวๆนี้แหละ
ยาโย
อุ้ยปะ
เออ
โตตีเฮ้ย
ฮะอยู่ต้นนาตีหนู
โยโตเฮ้ยจะโรแบตี
เหรอ โอ้ยกินมาม่า
แต่ตั้งเยอะตั้งเยอะ
เออ
ได้มาม่าพ่อมา
เลยโอ้
โอ้ได้ต้องเลย
มาฝาก <coughs> ฮะ
ไป
มาเป็น
ไปทางไหนคะคุณสุเพียร
ไปทางนู้น
ไปด้วยได้ไหม
ไป
<laughs>
ยองไปไหนทำไมไม่ให้ไปด้วย
ไม่ได้ดอกยันบอดี ยันบอ
ไปแล้วน่ะ
จะไป
โอเคก็ไปแล้ว ที่มาชุดหลังก็มาโอ้ยหาเหตุการณ์ยกใจเลยวันนี้น่ะ
อ๋อ
ใช่เนาะ
อิ่มแล้ว
อืม
บอกอิ่ม
ยังไม่อิ่มเลยนุกกินเยอะไง
เอาข้าวแล้วจะเอาเมล
ยายอิ่มแล้ว
ยาย
แต่จะห่อหมู
ยายอิ่มแล้วยาย
เออก็มาเอาข่าวมาคลุกให้มันอิ่มยายมาต้องไปเจีย
เออ ถ้าถ้า
โอ้นมนัง
บายตีนยาย
บ่รถตั้ง
อันดาบายใจยายจัน
โยมวยเฮ้ย
เอายายเอา
อันบาย
เอายาย
ดาบายพังเอ้ย
เอาดะบายเอาไปถึงวันพัว
งวนปัว อืม อยากหยุดเดินมาจนกลางคืน
จ้าบอ
เดี๋ยวค่อยใส่ถุงไปทิ้งขยะเนาะ
ใส่ถุงไปทิ้งที่บ้านเราจ้า
เก็บรักษา ขยะด้วยเอาถุง
ลุงเรียนมาสิเอา
ขอบคุณลุงเหงียนเอา
ข้าวไหมเอา
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อน
ขอบคุณดาลิงนะคะ
นู่นนะถุง
เอาอาหารมาส่งป่าเห็ด
จะไม่ จะไม่ลืมวันนี้
เห็ด
<laughs>
ยืน ยืนบอก
โอ
ไม่เป็นไรลุง
มือ
เค
เดี๋ยวหนูจะแกงไปให้กิน
ยืน
จำคุยแบบมันบ้างมือนั่นไป
สุดยอดเลยเห็ดแล้วพักผ่อนกินกันเที่ยวผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ
นก คุยเบ